ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
ผมพี่เลี้ยงเอนะครับ
พี่เลี้ยงเอ็มครับผม
ครับพบกันในรายการ
นักปฏิบัติธรรมเขาคุยกันครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาพร้อมกับ จอเราเล็กลงใช่ไหม
ใช่ครับจอเราเล็กลงครับ
<laughs> สปอนเซอร์เข้าใช่ไหม
ครับผมมีสปอนเซอร์เข้าแล้วน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับนั่นแหละสปอนเซอร์เข้าครับวันละ200ครับ
ครับ
นั่นแหละเขาจ้างเราวันละ200
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> เราก็เต็มที่เลยครับ
ครับผม ก็ พอดีครับได้โอกาสที่จะ อัด EP 19 ใหม่ครับ EP 19 เสียงผมหายครับเสียงผมหายก็เรามาพูดกันใหม่นะครับว่า หัวข้อในวันนี้นะครับก็คือ สติตั้งมั่นฝึกสติตั้งมั่นครับ เขาปฏิบัติกันอย่างไรเขาฝึกกันอย่างไรครับ
เอาจริงๆเนี่ยเขาฝึกกันยังไงครับเดี๋ยวคือก่อนที่เราจะเอาวิธีการฝึกนะครับเอาผลลัพธ์ก่อนครับว่าผลลัพธ์จริงๆเนี่ยสติตั้งมั่นจริงๆเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
ผลลัพธ์ที่ออกมา
พอหลังจากฝึกออกมาแล้วเนี่ยฝึกออกมาแล้วเป็นไง
แล้วคืออันดับแรกเลยครับ สดชื่นแจ่มใสผ่องใสครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ครับตรงกันในกับในพระไตรปิฎกที่ท่านสอนมาเลยถูกต้องไหม
ครับ
จิตผ่องใสใช่ไหม
ครับ
ใช่ คราวนี้
แล้ว ครับผม
สภาวะที่อยู่ข้างในเป็นยังไงครับเอาย่อๆครับ
สภาวะที่อยู่ข้างในครับทุกอย่างนะครับที่อยู่ข้างในครับมันจะชัดขึ้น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 เราจะเห็นชัดขึ้นมากเลยครับ
เห็นชัดขนาดไหนครับมันตั้งแต่มันเป็นแบบไหนครับ
มันเห็นชัด 100% ครับ
ถ้านั่นแหละถ้าเป็นภาพก็ชัดเลยถูกต้องไหม
ชัดเลยจริงๆครับ
คราวนี้ถ้าเรายิ่งเจริญสติตั้งมั่นอยู่อย่างต่อเนื่องเป็นไงครับ
มันก็จะ
จะชัดขึ้นอีกไหม
ชัดขึ้นชัดขึ้นครับ ยิ่งชัดยิ่งชัดยิ่งคมยิ่ง
ถูกใช่
ผมไม่รู้จะชัดยังไงแล้วอะครับ
ถูกต้องนะครับการเจริญสมาธิจริงๆแล้วคือการเจริญสตินะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเห็นไหมครับว่า พรหมโลกครับจะมีอยู่ทั้งหมด16ชั้นพรหมใช่ไหม
ใช่ครับ
คราวนี้พอ16ชั้นพรหมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่พรหมฌาน1ก็จะแยกไปเป็นอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดใช่ไหมพรหมฌาน2ก็แยก หยาบกลางละเอียดพรหมฌาน3ก็แยกหยาบกลางละเอียดใช่ไหมครับส่วนพรหมฌาน4ก็มีชั้นเดียวใช่ไหมครับ รวมกันเลยถูกต้องไหมเพราะว่าเป็นอุเบกขาแล้ว คราวนี้พอแล้วก็มีพรหมลูกฟักด้วยใช่ไหมครับแล้วคราวนี้พอหลังจากข้ามไปพรหมลูกฟักก็คือเป็นอรูปพรหมแล้วใช่ไหมก็อากาสายัญญายตนะใช่ไหมคราวนี้ไม่มีรูปแล้วเป็นพรหมที่ไม่มีรูปแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็วิญญาณญาณยตนะอาจินจัญญายตนะถูกต้องไหมแล้วก็เนวสัญญานาสัญญาเห็นไหมครับว่า
ครับ
เนวสัญญานาสัญญาหรือว่าอรูปภพเนี่ยตั้งแต่อากาสายัญญายตนะเนี่ยไม่มีตัวแล้วแสดงว่าสติท่านต้องดีมากเลยถูกต้องไหม
ถูกครับ
ท่านต้องสนใจแต่ความว่างไม่มีประมาณแล้วใช่ไหมอากาสายัญญายตนะ
ครับ ครับ
ใช่คือไม่ได้รู้สึกถึงนี่แล้วกายเนื้อไม่มีแล้วถูกต้องไหม
ครับ
ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าถ้ายิ่งฝึกมากเป็นไงครับสติจะต้องดีมากเลยถูกต้องไหม
ถูกครับ
อย่างในพระไตรปิฎกอ่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าพระอรหันต์นะสามารถนับเม็ดฝนได้เลยที่หล่นเรานับได้ไหมครับ
เม็ดฝนโอ้โฮไม่ได้ครับ
ใช่เม็ดฝนที่หล่นมาเนี่ย
แปะเดียวสองแปะนี่ยังพอนับได้ครับ แต่ที่เหลือที่ซุ่มลงมาเนี่ยนับไม่ได้แล้วครับ
ใช่พระพุทธเจ้าคือพระอรหันต์นะสติดีขนาดนั้นเลยครับสามารถนับได้ว่าเม็ดฝนหล่นมากี่เม็ด แสดงว่าเป็นไงครับฝนก็หล่นตามปกติของเขาอยู่แล้วถูกต้องไหม
อืม ครับ
แต่สติท่านดีมากเลยหมายความว่าสติไวมากเลยจนเข้าไปทางสิ่งเหล่านั้นได้แล้วนับมาเป็นเม็ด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 ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
อันเนี้ยเวลาฝึกสมถะหรือว่าฝึกสติที่ถูกต้องเนี่ยสมาธิเนี่ยคือฝึกแบบนี้นะครับ
ครับ
เห็นไหมครับว่าสภาวะข้างในเป็นไงครับชัดเจนไม่ขุ่นมัวไม่เบลอไม่มึน
ครับ
นะครับ คราวนี้เวลาวิธีทำยังไงครับ
วิธีทำก็คืออาจจะเริ่มจากน้อยๆก่อนครับ น้อยๆสัก5นาที10นาทีหรือท่านที่ผู้เริ่มใหม่ก็เริ่มจาก5นาทีก่อนก็คือ ฐานที่จับง่ายที่สุดนะครับคือ อานาปานสติคือกรรมฐานสติปัฏฐานฐานกายนะครับฐานกายก็คือจับลม ตรงเนี้ยคือง่ายที่สุดแล้วครับเราก็
ใช่
นำสติครับนำสติไปวางที่ปลายจมูกนะครับแล้วก็รับรู้ลมเข้าเย็นๆนะครับลมออกอุ่นๆลมแรงลมผ่อนลมเร่งลมหยุดลมเบา ลมสั้นยาว เนี่ยครับอุณหภูมิพวกเนี้ยครับรับรู้ทั้งหมดเลยครับทุกอย่าง
หมายถึง ทุกอย่างที่อยู่ในลมหมายถึงเหมือนกับเราไปทำวิจัยเลยถูกต้องไหม
ใช่ครับ
คือลมเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆสติเข้าไปรู้หมดเลยถูกต้องไหม
ถูกครับ
ตอนนี้ลมค่อยๆจะสโลว์ลงสโลว์ลงสโลว์ลงจนลมเต็มไปเนี่ยนะคือแบบคือลมมันเต็มปอดแล้วมันเข้าไปไม่ได้
ครับ ครับ
สติยังตามไปจับได้เลยถูกต้องไหมแสดงว่าคนที่ฝึกผู้ฝึกต้องเป็นไงครับต้องตั้งใจฝึกเลยถูกต้องไหม
ถูกครับ ครับ
ต้องตั้งใจเลยคือแบบอินเต็มที่ในแบบสตินี่แบบไม่มีวอกแวกเลยถูกต้องไหม
ถูกครับ
คราวนี้ถ้าเราตั้งใจมองอย่าง เต็มที่เนี่ยยังไงนิวรณ์จะไม่แทรกถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
ปัญหาของ ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่เนี่ย เราไปคำหลวมเราไปชอบเล่นกับถีนมิทธะความง่วงนะเราก็แบบคือสติมันไม่ถี่พอคือมันไม่ได้รู้สึกอยู่ตามตลอดสายถูกต้องไหม
ครับ ใช่ครับ
ทำเสร็จแล้วเราก็พอรู้เสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยแล้วก็สบายแล้วปล่อย
ครับ
สักพักไปไงครับกราฟร่วง
<chuckles> มันจริงๆแล้วเคลิ้มเนี่ยมันสบายแต่บางหลายๆท่านมักเข้าใจผิดว่าเอออันนี้มันใช่
<laughs> มันไม่ใช่นะครับคืออันนี้มันเป็นถีนมิทธะนะครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ <chuckles> ครับ
สมถะที่ถูกต้องเนี่ยหรือว่าฌานที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องชัดเจนแจ่มใสผ่องใสนะครับไม่มีขุ่นมัวเลย
ครับ
นี่อันนี้ของจริงเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
คราวนี้เวลาถ้าเราจะเช็คได้ยังไงครับว่าคนที่ฝึกมาเนี่ย ถ้าออกมาเนี่ยถ้าคุณออกมาเบลอมึน แสดงว่าคุณไปเล่นกับถีนมิทธะมาความง่วงมาเต็มที่แล้วรู้ออกมาคิดอะไรไม่ออกตื้อไปหมดเลยนั่นนะอันเนี้ยคุณเจริญคุณเข้าไปเจริญอะไรครับ
<chuckles> ใช่ครับ
ถีนมิทธะถูกต้องไหม
อกุศลครับถี นมิทธะใช่ครับ
ใช่แต่ถ้าคุณไปเจริญสติจริงๆนะครับ มันชัดเจนผ่องใสก่อนเข้าคุณสติเป็นไงหลังออกคุณสติดียิ่งกว่าก่อนเข้าอีก
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคุณเห็นทุกอย่างที่อยู่ในนั้น
ถูกครับ ครับ
นี่คือการเจริญสติที่ถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นไงครับ
อืมงัวเงียฟุ้ง
ฟุ้งมาเลย
<chuckles>
ไม่ง่วงก็ฟุ้งใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วใช่ไหม
อะฮะใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยครับเขาเจริญแบบนี้จริง
ครับ
ๆนะครับส่วนท่านที่มาผิดทางเป็นไงครับงงไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้จะไปยังไง
ครับ
อ่ะลองยกตัวอย่างให้ดูสักอันได้ไหมครับ ว่า เราฝึกพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยเอาแค่ง่ายๆก่อนนะ เอาสัก5 นาทีเนี่ยทดลองดูก่อนเลย
ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าสมาธิเนี่ยโอ้ยต้องเป็นชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงถูกต้องไหม
โอ้ ครับ
คุณไม่ต้องเอาขนาดนั้นเลยคุณเอาแค่ง่ายๆก่อนใช่ไหมอันพี่เลี้ยงเองลองอธิบายนะครับว่า
ครับ
เอาง่ายๆทำไง
อือง่าย
แล้วลองดูผลทดลองได้เลย
ครับง่ายๆก็คือเริ่มจาก5นาทีก่อนครับ นั่ง5นาทีก็คือเราใช้อานาปานสตินะครับ จับหรือวิจัยลมอย่างที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะครับ รับรู้ทุกอย่างครับ ที่ปลายจมูก ลมเข้าลมออก ลมเย็นลมร้อนนะครับ เนี่ยครับจับไปเรื่อยๆครับ อย่าส่งจิตออกนอกนะครับให้จดจ่ออยู่กับ สติอยู่ที่ปลายจมูกนะครับ5นาทีครับ ถ้าทำได้นะครับ ออกมานะครับ จากที่เข้าไปอาจจะผ่องใสหรือสดชื่นอยู่แล้วนี่พอออกมาเนี่ยมันตื่นตัวสติมัน100%มัน จะเห็นทุกอย่างมันรู้สึกว่า มันควบคุมทุกอย่างได้ครับมันเห็นทุกอย่างได้ 100%เลยครับใช่ครับ
ทุกอย่างมันช้าลงใช่ ใช่ทุกอย่างมันจะช้าลง ใช่เห็นไหมอันเนี้ยถ้าเราฝึกถูกต้องเนี่ย จะเข้าไปตรงกันในพระไตรปิฎกเลยไหมที่พระอรหันต์นับเม็ดฝนได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระอรหันต์เนี่ยอินทรีย์ห้าบริบูรณ์ก็หมายถึง สติท่านบริบูรณ์สมาธิบริบูรณ์ปัญญาบริบูรณ์แล้วก็มีก่อนหน้านี้อีกสองอันศรัทธากับวิริยะของท่านใช่ไหม
ครับ ครับ วิริยะ ใช่ครับ
ใช่ นี่ของจริงเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่ออกมา
ครับ
เหมือนไม่หมดเลยเบอร์คิดอะไรไม่ออก อันนั้นนะเหมือนกับคุณอะไรมาแล้วคุณไปเจริญการนอนมา
ก็เข้าไปหลับเฉยๆอะครับ
ใช่คุณเข้าไปหลับในสมาธินะครับหลายๆคนนักเรียนในกลุ่มเราทำผิดกันเยอะมากเลย
ครับ
คราวนี้ถ้าเราฝึกแค่5 นาทีก่อนเป็นไงครับตอน5 นาทีแรกสติมันยังดีอยู่ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ความผ่องใสจากความเป็นมนุษย์เนี่ยก่อนที่เราจะหลับตาเนี่ยมันยังสืบเนื่องมาอยู่ถูกต้องไหมเราก็ใส่ความรู้สึกเข้าไป
ใช่ครับ
สมมุติถ้าจับลมก็ใส่ความรู้สึกไปในลมให้เต็มที่ใครจับกสิณก็ใส่ความรู้สึกคือแบบรู้สึกอย่างเดียวเลยสังเกตให้หมดเลยแบบว่าข้างในนั้นมันมีอะไรบ้างถูกต้องไหม
อือฮึ ใช่ครับ ครับ
คราวนี้ แล้วสติเราจะดีขึ้นนะครับไม่ใช่มึนเบลอแบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ถูกต้อง
ครับ
สังเกตง่ายๆก็คือสติ
ครับ
เราจะเห็นหมดทุกอย่างเลยแม้แต่หลุดไปเป็นไงครับเบลอไปนิดนึงปุ๊บ พอสติเห็นปุ๊บมันรู้เลยว่าเราต้องดึงกลับมาแล้วเราหลุดออกจากฐานแล้วถูกต้องไหม
รู้เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเช่นฐานลมหรือการเดินจงกรมเนี่ย
ครับ
เราก็เอาสติไปวางไว้ที่ฝ่าเท้าก็ได้
ครับ
ใช่ไหมเวลาเราเหยียบไปที่พื้นมันเย็นมันมีก้อนกรวดตรงไหนยังไงนั่นแหละครับเอาแบบนั้นเลย
ครับ
นะครับ ไม่ยากเนอะ
ไม่ยากครับไม่ยากก็เพียง5นาทีเท่านั้นครับพิสูจน์ได้เลย
แล้วเราก็ลองมาดูว่าก่อนเข้าเป็นไงครับ แล้วออกมาเป็นยังไง
ใช่ครับ
สมมุติถ้าคนที่ก่อนเข้าฟุ้งไป
ก่อนเข้าฟุ้ง
ก่อนเข้าคิด คิดเลยฟุ้ง
แล้วถ้าเข้าไปแล้วทำได้ อันนี้กรณีทำได้นะครับ
ผมว่า <laughs> ถ้ากรณีทำได้ก็รับ
แต่ยากมาก ยากแต่ว่าถ้าก่อนเข้าฟุ้งส่วนใหญ่จะฟุ้งยาวครับ แต่ถ้า ก่อนเข้าเนี่ย จิตใจแจ่มใสปกติไม่ฟุ้งครับไม่ง่วงไม่เคลิ้มนะครับ ออกมาครับ
คุณใช่
มันจะยิ่งชัดเลย ทุกอย่างมันจะชัดไปหมดเลยครับ
คุณไปดื่มชากาแฟของคุณให้เรียบร้อยทำใจให้รีแลกซ์คือหน้าที่เราฝึกอย่างเดียวตอนนี้ถูกต้องไหมไม่ต้องสนใจอะไรตั้งสติให้ดีรู้หลักแล้วใช่ไหมครับหลักก็คือสติชัดเจนครับไม่ขุ่นมัว
ครับ ครับ
แล้วผ่องใสมันจะชัดไปหมดเลยโอ้โหมันเห็นภาพเนี่ยภาพก็ชัดจับลมลมก็ชัดความรู้สึกนะครับใช้ความรู้สึกที่จับที่ลมนะ
ครับ ครับ
รู้สึกชัดเลยนะครับ
ครับ
แบบนี้นะครับนี่ถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าคนส่วนใหญ่เป็นไงครับ
ครับ ครับ เข้าไปแล้วก็ไปฟุ้งฟุ้งซ่านเข้าไปก็ออกมาฟุ้งตลอดครับ
ฟุ้งซ่านเข้าไป ไปฟุ้งต่อ
ส่งการบ้านมาฟุ้งกระจายเลยครับ
อย่างเงี้ยผิด อย่างนี้ผิดแสดงว่าสติคุณไม่ได้ตั้งใจจับอยู่ที่ฐานเลยในสมถะเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ถ้ามันถูกต้องจริงแม้แต่จะเริ่มคิดแอะเดียวหรือจะเริ่มเคลิ้มสักแอะเดียวครับมันรู้ทันทีเลย
มันดับทันเลยถูกต้องไหมมันรู้มันกำลังจะรู้สึกปุ๊บ
ใช่ครับ
ดับเลยถูกต้องไหมนี่คือเห็นไหมครับว่าที่นักปฏิบัติหรือนักเรียนที่เราสนใจกันเพราะเราไม่ได้สนใจที่เจ้าตัว
ครับ
สตินั่นเอง
สติ ครับ
คือเราไม่ได้รู้สึกที่สติกับฐานนั้นๆนั่นเองใช่ไหมครับ
อืมครับ แล้วเข้าไปก็ไปคิดนู่นคิดนี่ไป เยอะครับ
ภาพข้างๆเราก็วิ่งไปวิ่งมา
อ๋อของพี่เลี้ยงเอ๋อยู่ของพี่เลี้ยงเอ๋อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับแต่จอผมมาอยู่ฝั่งนี้ครับจอผมอยู่ฝั่งนี้
อะไร <laughs> อยู่ทางนี้ อะไร เอาอยู่ฝั่งเดียวกันก็ได้
อยู่ฝั่งเดียวกันครับผม
ทานได้ไหมอย่างนี้ อาหารทะเลแช่แข็งทานได้ไหม
ตายมาแล้วทานได้ครับ
ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราไปสั่งฆ่าได้ไหม
ไม่ได้ครับผิดศีลข้อหนึ่งครับ
ไม่ได้นะครับ นะครับผิดศีลข้อหนึ่งนะครับ เพราะงั้น ศีลข้อหนึ่งหลักของเขาก็คือ
ไม่เบียดเบียนด้วยฝ่ามือ
ด้วย ฝ่ามือฝ่าเท้า
ฝ่าเท้า ศาสตราวุธ
ศาสตราวุธ
ด้วยตนเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นทำ
หรือใช้ให้ผู้อื่นทำนะครับ
ครับ
แบบนี้เขาฆ่ามาแล้วเรามีส่วนรู้เห็นไหมจิตน้อมไปกับการฆ่าไหม
ไม่รู้ครับ ไม่น้อมครับ
ไม่ได้น้อมคือมันมาเป็นแพ็คๆมาแล้วเขาเรียกว่ามันเป็นซากมาแล้วถูกต้องไหม
ครับ ใช่ครับ
ซากสัตว์มาแล้วอย่างเงี้ยเราเอาไปทำอาหารได้
ครับ
แต่ถ้าเราไปซื้อมาแล้วเราแบบ สมควรแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้เลยถูกต้องไหม
ครับ
คุณมีใจโน้มไปในการฆ่าเขาด้วยถูกต้องไหม
อืมครับ
แต่ถ้าเป็นซากมาแล้วเราก็คิดว่าเราเอามาทำอาหาร
เป็นประโยชน์
เพื่อที่ทำให้เป็นประโยชน์ในการ ทำความดีของเราต่อไปแบบนี้ใช้ได้นะครับ
ครับ
ก็ติดต่อตามนี้นะครับ
ครับ ครับ
ID Line คุณปุ๊กกี้นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
ครับผมไม่กล้าอ่านตรงตัวเลยครับ
เดี๋ยวผิดศีล
ครับ
ข้อสี่
ครับ สัตว์แม่ สรรหาตั้งนะครับ <chuckles>
อ่ะอย่าลืมนะครับก็น่าจะใกล้หมดเวลาแล้วเนาะ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับ ฝึกเสร็จแล้วพอสมถะเราฝึกเสร็จแล้วอย่าลืมไปส่งการบ้านให้ อาจารย์หรือพี่เลี้ยงของคุณด้วยนะครับ แล้วคุณจะได้ทราบว่าที่เขาทำกันจริงๆถูกต้องเป็นยังไงนะครับ อันเนี้ยถูกจริงๆนะครับถูกจริงถ้าคุณไปทดลองได้คุณจะรู้เลยว่าสติตั้งจริงๆนะครับนี่คือสติตั้งมั่นจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ก็อย่าลืมไปสนับสนุน
ฝั่งนี้ครับ
อย่าลืมนะครับเขาจ้างวันละ200
<chuckles> ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะครับ
ครับผม ฝากช่องของกลุ่ม สมาธิและรูปฌานด้วยนะครับรายการนี้ก็คือนักปฏิบัติธรรมเขาคุยกันนะครับมีทุกวันนะครับมีทุกวัน พร้อม
บางวันก็มาสดถูกต้องไหมส่วนใหญ่เราจะสดทุกแทบทุกวันนะครับถ้ามีวันไหน
ใช่ครับ
ติดขัดแบบวันเนี้ย เราติดธุระอย่างเงี้ยนะครับก็จะบันทึกย้อนหลังไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ
ครับ ครับ
ก็ไม่ต้องห่วงครับก็ท่านใดที่อยากให้แนะนำรายการอะไรก็ คืออยากฟังเรื่องอะไรครับคอมเมนต์มาข้างล่างเลยก็ได้นะครับ
ก็ใช่ครับ แนะนำเข้ามาได้เรื่องอะไรก็ได้ครับเกี่ยวกับธรรมะหรือการใช้ชีวิตประจำวันการทำบุญทำทานได้หมด
ใช่เราจะวินิจฉัยยังไงว่าศีลที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันเราจะทำยังไงถูกต้องไหม
อืม ครับ
จริงๆแล้วในธรรมะเนี่ยมีอะไรดีๆอยู่นี่เยอะเลยครับ
ครับ
คุณสามารถทำได้เนียนๆโดยที่ชาวบ้านเขาไม่รู้ด้วยว่าคุณกำลังเจริญอะไร
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยที่แบบไม่ได้ผิดไปจากหมู่เลย
ครับ
นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากรายการนักปฏิบัติธรรมมาคุยกันด้วยนะครับ
ครับ
ชอบกดไลค์ก็ใช่กดแชร์ถ้าไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านไปเลยครับ
เดินผ่านครับวันหน้าค่อยกลับมาดูใหม่ครับ ครับ
ครับอย่างน้อยๆก็กด Subscribe ไปก็ได้นะครับกด
ติดตามไว้ก่อนครับ จะได้เฮ้ยเนี่ยสองคนนี้เขาทำอะไรกัน
เผื่อ เผื่อมีหัวข้อธรรมะที่เราอยากรู้แล้วใช่ยังไงพี่เขา สองคนนี้ก็มาคุยกันอย่างเงี้ยเป็นความรู้ของเราเราจะได้จำไปเอาไป
ครับ
ปฏิบัติเลยนะ
ครับ
จะได้จิตจะได้เป็นกุศลเนาะ
ครับ
นะครับ
ครับ
รอดไม่รอดแต่จิตคนของคุณดวงนี้ดวงเดียวเลย
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ใช่ครับ เฮ้ย
สมควรแก่เวลานะวันนี้แยกย้ายแล้วกันนะครับ
ป่ะ ครับผม ครับ
ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปุกกี้อาหารทะเลแช่แข็ง